อ่าตอนนี้ตัวที่ห้าตัวที่ห้าของน้องปลา น้องปลาจะฉีดถ่ายพยาธิชุดใหญ่ มี ของปลานี่เป็นผู้หญิงคนเดียวในใน ในแก๊งจอมยุทธวันนี้เลยให้เกียรติ ฉีดมากกว่าคนอื่นห้าตัว เดี๋ยวก๊อฟฉีดสี่ตัวลอมสี่ตัว วันนี้ฉีดทั้งหมดสิบสี่ตัวไปสิบสามตัว หมดคอกแม่พันธุ์สิบสามสิบสอง พ่อพันธุ์หนึ่ง อ่าไอ ทองดำด้วยหนึ่ง แม่พันธุ์ทั้งหมดสิบสอง
ขาวปล่อยไปเท่าไหร่เจ๊ น้องขาว
ไอ้หลานไปเลี้ยงอะนะ
อ๋อให้หลานไปเลี้ยง
ขายไป ตัวละหมื่นเอง ตอนนี้ตัวนี้จะเป็นตัวที่ห้าของน้องปลา ตัวสุดท้าย เดี๋ยวชุดต่อไปก๊อฟฉีดเลย เตรียมยา สลับหน้าที่กัน คนหนึ่งฉีดคนหนึ่งก็ผู้ช่วย นี่เตรียมยาคนเดียวทำงานคนเดียว ไม่ต้องให้ใครช่วย อยู่บ้านก็ต้องทำได้ ซันดาฟาร์มถ่ายพยาธิชุดใหญ่ไม่ได้พูดแต่ปากนะครับถ่ายจริงนะปีละสามครั้ง ปีละสามครั้งโดยการให้ลูกศิษย์มาช่วยถ่ายให้ เรียบร้อยน้องพลอยกินยาไปแล้ว หวานเจี๊ยบลูกอร่อยไหม อ่าน้องพลอย เก่งจังเลยไม่ดิ้นเลยเว้ย วันนี้พลอยเป็นนางเอกเลยเว้ย ฉีดฝั่งโน้นสองเข็มอีกฝั่งเข็มก็ได้ ดูดยาเรียบร้อยแล้วลืมใส่เข็ม อย่างนี้ก็มีด้วย มีทุกรูปแบบถ้ากูนั่งอยู่อะ ถ้ากูไม่นั่งเนี่ยไม่ออกยาฉีดไปป้อนควายกูเลย มึงอย่ายาฉีดไปป้อนไม่ได้นะก๊อฟนะ
แต่อันเดียว
ฉีดเจลลี่ แล้วแม็กป้อน
อีปลาทำเป็นเด็กฝึกงานเลย เข็มแรกกระเด็นสามเมตร
เออแม็กป้อน
โอ้นิ่งกริบเลยน้องพลอย ยอดมากลูกสาว อ๋อให้ความร่วมมือดีไว้